สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าขึ้นราคา <laughs> ขยับนมนิดนึงสวยสวยไหม
君の虜になってしまえばきっと。
<laughs> หลงรักตัวเองซะแล้ววิลิปวิลิปไม่ ปัง ปัง ได้อยู่นะเอาจริงอะ <laughs> แซ่บเลยค่ะ สวยแล้วโอ้โหจริงปะเนี่ยอุ้ยผู้ชายเหม็นเต็มเลยอะเออคือเกิดมาบางทีฮะไม่อันนี้ใครก็ไม่รู้อันนี้ลิซซี่ดวงสวยบ้าจริงสวยบ้าจริงมันต้องสวยอะไรเนาะงงก็มีนะจริงอะดันหน่อยดันหน่อยนี่ทำมาประมาณ600 ซีซีหนักมากอะ เห็นปะอุ้ยเห็นขนเต่าถูกเปล่า เบอร์สวัสดีครับทุกคน
พี่คนนี้เขาอยากเป็นนะครับ
แล้ว อย่าเป็นตำรวจใช่
อยากเป็นครับแต่ผมเป็น
ใช่ ได้เชิญที่ห้องประชุมด่วนเลย
ผบครับ
สวัสดีครับผม
ผมขออนุญาต
ได้ครับผม
คือพอดีพี่คนเนี้ยเขามาติดต่อ stream
ฮัลโหลสวัสดีครับเดี๋ยวเรียนตำรวจเลยครับ
โอเค
ตัวแอปคนนี่ต้องไปสอบตำรวจนี่ต้องไปฟังได้เลยจะไปสอบตำรวจ เรียนเชิญดูตัวแอปแบนอุ้ยตาละ ตัวแอปแบนเชิญพาก่อนไอ้ต้องขอบคุณครับขอบคุณมากนะขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับเฮ้ย กลัวไม่สวยป่ะเดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึง ที่เวลาเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาไม่คันหน้ากันหรอโพสเซ็กซี่ แคปชั่นได้แคปท่าไหนอะ เรื่องของที่ก่อนจะมีคนคุณภาพ แคปยัง
ขอกำลังเสริมตรงนี้หน่อยครับตล
ไป
เอาสีเหลืองเอาสีเหลือง
เด็กครับรออะไรอ่ะผม
รถนะกลับมาเยอะหมดก่อน คนหนึ่งแล้ว
ลองได้โอ้ยเหี้ยเอ้ยตัวไม่ได้บัมนะไม่ได้บัมนะเมื่อกี้ไม่ได้บัมนะดักหน้าเฉยเมื่อกี้เนี้ย
ผมอยู่ตรง219อ่ะแผนที่
รถ ถอยเอ้ยเอาว่าเอาว่าเอาว่าได้เปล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 ่า ดักหน้าดักหน้าไปดักหน้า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 โอ้เลเซอร์ยิงก็ไม่ถนัดด้วยซะแล้วโถ่เอ้ย
มาหาผมหน่อยดิ
พอเถอะวัยรุ่นพอเถอะครับพอเถอะพอเถอะวัยรุ่นโอ้ตายกูแม่งมึงเอ
ใช่ มายิงผมก่อนได้ไหมยิงผมก่อนจะไปทำ
้ย
quest โอ้
จับยากจับเย็นซะเหลือเกินนะเอาเข้าสามเหลี่ยมพอดีเลย โอ้ยดัก
มาช่วยหน่อย
หน้าเลยดักหน้าเลยดักหน้าดักหน้าเดี๋ยวดักหลังให้ดักหน้าดีกว่าดักหน้าดีกว่า เป็นไปทางไหนวะเนี่ย โอ้ย เดือดเหลือเกินชีวิต โอ้ยเอาอันนี้เพื่อนมันเหรออันนี้เพื่อนมันเหรอหรือว่าใครอ่ะ
ครับเพื่อนหมดเลย3 คัน
โอ้โหเอ้ยโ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 อ้ยเอาดิเอาดิมาดิเอาดิเอาดิเข้ามาดิ
มาแล้วผมมาแล้ว ถ้าเพื่อนเขามาช่วยชนได้ใช่ไหม
โอ้ ย แม่งมึงเอ้ย
ชนได้หมดชนได้หมด
อุ้ยขอบคุณนะพี่เคน
ยิงคน
อย่ายิงดิเฮ้ยเดซ่ายิงออกมาสิเฮ้ย
คันนี้แตกหมดยังอ่ะ
แตกบ้าแตกสี่แตกสี่เป้าแตกสี่เป้าไข่ล้อหนึ่งล้อหน้าเป้าล้อหน้าล้อหน้า
ล้อหนึ่ง
ล้อขวาล้อหลังขวา คันดำหลังขวานะ
โอ้ยมึงจะดูอะไรกันขนาดนี้มึงเหงาหรือยังไงวะเนี่ย เอาละเกมรถบัมแล้วกูยิงสวยยิงหน้าหน้าหน้าเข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 ้ากูยิงอ้าวล้อนี้มาสิมาดิอ้าวล้อนี้ยังไงไปไหนต่อล้อนี้ได้อยู่ล้อนี้แตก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 แล้วเนี่ยแตกแตกไอ้ยาอินเตอร์เตนใจไอ้ ไม่เบรกเลยขับไม่เบรกเลยแตกเตะเสื้อกูตายแบกเอ้ย นี่ต้องการคนขับอีกสักคนเนี่ย พอเธอวัยรุ่นพอเธอพอเธอวัยรุ่นวัยรุ่นพอเธอวัยรุ่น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 พอเธอวัยรุ่นเข้าใครเรียกกูเนี่ยเฮ้ยแป๊บนึงโอ้โหเอ้ย
ลงรถขึ้นคันสีขาว
อ้าว
คันสีขาวหน่อยสองคน
ไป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  โอ้โหจับยากจับเย็นเหลือเกินชีวิตนี้ เฮ้ย คันคันวิกก็คันไอ้นี่ก็คัน เอาไปไหนแล้วเมื่อกี้ดิ โอ้ย ขอบคุณสิริ ขอบยิงล้อเพื่อเอาฮาแน่ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับแวะมาส่งโอ้ยแม่สวัสดีค่ะคุณลูกค่ะเข้า